ครับผมเป็นเกษตรกรนะครับพี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งเห็ดขาวครับตัดปากเห็ดขาวเห็นบ่ครับพี่น้อง วันก่อนวิดีโอก่อนผมตัดปากเห็นขาวเห็ดขาวนะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ เพิ่นเริ่มออกแล้วครับ ให้พี่น้องสังเกตเบิ่งเนาะครับเนาะว่าเพิ่นออกกันในในในลักษณะแบบใดเนาะครับพี่น้องนั่นเด้ครับเห็นบ่ครับ มันจะเป็นจุ่มเป็นจองนะแบบนี้นะครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ เมื่อวานนี่ผมให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับเนาะ อ่าตัวที่บ่ทันออกแล้วก็มีนะครับพี่น้องอันนี้ย้ำมาเบิ่งพี่ครับนำกันครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ผมเปิดเอาอากาศแล้วครับเนาะ อันนี้คือการเปิดเอาอากาศเห็ดขาวนะครับ ดอกมันสีงามนะครับ พี่น้องเห็นบ่ ถ้าอากาศมันได้เห็ดขาวพอจะเป็นลักษณะหมวกดอกที่สมบูรณ์นะครับ พี่น้องเห็นบ่เนี่ย เขาเรียกว่าหมวกดอกที่สมบูรณ์นะครับเนาะเห็นบ่ครับเนี่ย อันนี้แหละครับ การคือเฮาเราทำอากาศได้เนาะครับเนาะเอาอากาศคือหมายความว่าเฮาต้องเบิ่งเนาะครับเนาะดอกเห็ดถ้าดอกเห็ดเป็น <coughs> โทษครับ ถ้าดอกเห็ดเป็นปากปิงคือจังซี่นะครับพี่น้องเมื่อวานนี่ผมเอาบ่ทันครับพี่น้องเมื่อวานมันฮ้อนแห้งหลายครับพี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง มันเป็นปากปิงจักหน่อยครับ ปากปิงก็คือจังซี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย อันนี้อากาศบ่ได้เนาะครับพี่น้องให้ผมสิสาดไปเนาะครับเนาะ ซุ่มนี่เพิ่นก็ยังบ่ทันออกดีนะครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับ ผมเริ่มเอาอากาศให้มันได้ซะก่อนเนาะครับพี่น้อง เพราะว่าเห็ดขาวใหม่ๆเพิ่นสิฮ้อนเพิ่นสิอบเอาใส่กันนะครับมันจังออกนะครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง เพิ่นสิเริ่มออกทางกลางก่อนเด้อครับพี่น้องเห็นบ่นี่ ผมสิสาดให้เบิ่งทางกลางเห็นบ่ครับพี่น้อง ทางกลางเพิ่นสิเริ่มออกก่อนได้ อันนี้ก็ยังบ่อยากได้ดีปานใดครับเขาเรียกว่าปากปิงมันสิเป็นลักษณะนี่ครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย มันสิบ่บาน อ่าบานออกมาโดยที่จังซี่ครับพี่น้องเห็นบ่เนี่ย นี่ ดอกเพิ่นสิม่น กลมกลมมึงครึ่งจังซี่ภาษาอีสานเนาะมึงครึ่งเนาะครับเนาะ มันสิเป็นลักษณะนี้ได้พี่น้องก็คือว่า อ่าอุดมสมบูรณ์หรือว่าอากาศได้นะครับพี่น้องเห็นบ่ครับ แถวนี้ก็บ่อยากได้ปานใดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งข้างนั่นนะพี่น้องเบิ่งไปนำกันนะพี่น้อง อ่าวิดีโอนี่ก็ผมก็อยากแนะนำเนาะพี่น้อง เพราะว่าการทำก้อนเห็ดนี่ ถ้าเฮาบ่สังเกตเฮาก็เฮ็ดบ่ได้นะครับ พี่น้องเห็ด เพราะว่าเห็ดขาวมันจะทำยากจักหน่อยนะครับ พี่น้อง มันก็เลยแพงกว่าเห็ดอันนางรมหรือว่านางฟ้าเนาะครับ พี่น้อง เห็นบ่ครับพี่น้อง ในลักษณะนี้ดอกก็ได้นะครับซ้ำนี่ คือหมวกดอกคนสมบูรณ์เนาะครับ พี่น้อง ในลักษณะแบบนี้แหละครับ พี่น้อง อยากแนะนำให้พี่น้องป้องปลายได้เบิ่งเนาะครับเนาะเพราะว่าการทำก้อนเห็ดในบางครั้งบางคราวเพิ่นก็บ่รู้เนาะครับเนาะ ผมก็เรียนผิดเรียนถูกมาคือกันนะครับ พี่น้องแต่ว่าก็ใครใครแน่ครับมีประสบการณ์ขึ้นมาแล้วนะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมวิดีโอผมวิดีโอนี่ก็แนะนำให้พ่อพี่น้องเบิ่งซะก่อนเนาะครับเนาะ อันผู้ใดที่ต้องการเฮ็ดเฮ็ดก็เด้เนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ